วันนี้ซ้อมอะไร วันนี้ เรากำลังจะไปงาน บุรีรัมย์ฮาล์ฟมาราธอนครับ วันนี้เป็นการฝึกซ้อมเกี่ยวกับ สร้าง Endurance ซึ่ง คนส่วนใหญ่จะมองข้ามนะ แต่ผมให้ความสำคัญมันเยอะมากเลยครับ คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ที่เราซ้อมโซนหนึ่งกับโซนสอง เพื่อที่จะปูฐานให้ พูดง่ายๆว่า ให้เรามีถังน้ำมันที่ใหญ่ ก็ ช่วงแรกของการฝึกซ้อมนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะ ฝึก โซนสอง อยู่ที่ประมาณวันละชั่วโมง แล้วก็แทรก speed work เข้าไปบ้าง แล้ว หลังจากนี้ เหลือเวลา อีกประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละครับ เราถึงจะมาใส่ speed work ให้มากขึ้น เพื่อที่จะพัฒนา ปอดหัวใจ ทรงการวิ่งอะไรต่างๆ ให้มันมีความเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่วงหลังๆ เราจะไปเพิ่มความเร็วให้มันเร็วขึ้น วันนี้ เป็นลองรันนะครับ อากาศดีมาก ลองรันวันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ weekly mileage ก็ mileage ต่อสัปดาห์นะครับ วันนี้อากาศดี ก็เลย เร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยลองดูว่าโซนสองมัน มันจะได้ขนาดไหน ไปอยู่ที่นู้นน่ะประมาณ <laughs> ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ได้อ่ะ หัวใจก็ประมาณ โซน สองจุดสี่ อ่ะผมว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆอ่ะ ในที่ประเมินได้ก็คือ ตะคริวมันไม่ตอด ก็แสดงว่าเราใช้ พลังงานจาก ไขมันเป็นหลักใช้คาใช้คาร์โบไฮเดรตน้อย ไม่รู้ลมเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลมแรงมาก วันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา ลมแรงมากครับวันนี้ อากาศดีมาก วิ่งเพลินเลยครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ได้ยินหรือเปล่าหรือว่าได้ยินแต่เสียงลมไม่รู้นะครับ นี่แหละครับการฝึกซ้อมไป บุรีรัมย์ฮาล์ฟมาราธอนของเราหนทางยังอีกยาวไกล <laughs> นี่เพิ่งเป็น สัปดาห์แรกๆของ การที่เราจะต้องลง speed work แล้วก็มี long run ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น โซนหนึ่งกับโซนสองนี่แหละครับ แล้ว ค่อยไปเพิ่ม speed work เอา ช่วงเดือนสุดท้าย ก่อน การแข่งขัน มันจะไป peak เอาวันแข่งพอดีแล้วตารางการซ้อมต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวลงให้ดูครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ